ข้อความในใจเขาถึงคุณนะคะ ในค่ำคืนนี้คำแรกเลยก็คือเขาเนี่ยบอกว่าคุณเป็นคนที่พิเศษมากๆเลยที่เข้ามาในชีวิตของเขาค่ะ ต่อมาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยต้องการนะคะที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณเลยนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชอบคุณหรือว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเนี่ยในแบบที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงเลย วันแรกเป็นยังไง วันต่อมาก็เป็นอย่างนั้น และจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อนะคะทุกคนคะสปอนเซอร์เข้าฝากติดตามเขาด้วยนะคะ ช่วงแม่หมอขอรีวิว ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ค่อยรับรีวิวเลยแต่นี่คือรับรีวิวด้วยใจเลย เพราะว่ามี passion ด้วยมากๆค่ะ โลกแฟชั่นกับสายมูได้มาเจอกันแล้วค่ะทุกคนกรี๊ดมากตามหามานานมาก ชอบในความไอเดีย ชอบในความ create มีความคิดสร้างสรรค์ดูสมัยใหม่ของแบรนด์นี้นะคะนี่เลยนะคะ Rainbow Jewelry นะคะเออเขานำแฟชั่นนะคะแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยมาประยุกต์กับสายมูได้อย่างทันสมัยมาก แล้วก็ลงตัวสวยงามเลยเธอนี่นะคะโลกแฟชั่นกับสายมูได้มารวมกันแล้ว ซึ่งเขานะคะก็ได้นำเอาเหล่าองค์เทพเนี่ยนะคะมา create เป็นจิวเวลรี่เล็กๆอะนะคะใส่ออกจากบ้านสวยๆแบบไม่เถอะทะแล้วก็เป็นแฟชั่นด้วย match แต่งตัวกับเสื้อผ้าได้สนุกมีหลายคอลเลคชันให้เลือกด้วยนะคะมีหลายแบบให้เลือก ล่าสุดเดือนพฤศจิกายนนี้เขาจะมีคอลเลคชันใหม่ขึ้นมานะคะก็คือคอลเลคชันใหม่ของพระแม่อุมาแล้วก็พระพรหมด้วยนี่นะคะแม่หมอก็มีตัวอย่าง sample มาแกะกล่องให้ดูกันด้วย นี่คือพระแม่อุมานะคะคอลเลคชันใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นี่มินิมอลมินิใจมาก อันนี้เป็นคอลเลคชันแบบกำไลหินนะคะเขามีเครื่องประดับเงินด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปติดตามดูที่ช่องของเขานะคะ แล้วก็ส่วนนี้พระแม่ลักษมีสีชมพูเธอไป match กับชุดสีชมพูเวลาไปไหว้พระแม่ได้เลย หากใครดูแล้วอุ้ยมี passion เหมือนกันอยากจะตามไปตามตามได้เลยนะคะ ที่ช่อง Rainbow Jewelry นะคะเขามีช่องที่ TikTok ด้วยนะเธอนะคะ แล้วก็มีช่องที่ ไอ จี ด้วยนะคะ ไปติดตามกันได้ เวลาที่เขาไปออกบูธเราจะได้ไปสัมผัสงานจริงกันได้ หรือว่าเวลาที่เขามีโปรเด็ดๆเนี่ยเราก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ฝากติดตามด้วยนะเธอ Rainbow Jewelry ค่ะ มาฟังกันต่อค่ะทุกคนคือเอ่อมีความมั่นคงในใจอ่ะในใจให้แต่แสดงออกไหมไม่รู้นะ เพราะว่าจากหน้าไพ่แลดูนิ่งเหมือนกัน แต่ว่าเอ่อในใจของเขาอะค่ะก้นบึ้งในใจของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักแน่นกับเราพอสมควรเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าไม่ว่าจะนอนหรือว่าจะตื่นเนี่ยเขาก็คิดถึงแต่อนาคตของคุณแล้วก็เขานะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเวลาที่เกิดเรื่องอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะไรยังไงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอาจจะไปได้รับคำแนะนำบางอย่างนะคะที่มันผิดมานะคะใดๆก็ตามเนี่ย คุณมาทำให้ใจของเขาเนี่ยมันเติมเต็มนะคะใจอิ่มใจฟูนะคะเหมือนเจอคนที่แบบรักเป็นคู่แท้อะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ต้องนิ่งไปซึ่งการที่ความสัมพันธ์นิ่งเนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันนะคะซึ่งเขาอาจจะขอเวลาหน่อยแต่เขาขอไม่มากหรอกนะคะมันอาจจะนิ่งมานานแต่ว่าเขาไม่อยากให้มันนิ่งแบบนี้นะคะเพราะว่าในใจของเขาเนี่ยเขาได้แต่คิดแล้วก็ฝันนะคะถึงสิ่งที่ที่ต้องการที่จะเป็นกับคุณเนี่ยตลอดเลยมีความคิดความฝันเกี่ยวกับคุณตลอดเวลาเลยนะคะบางทีเนี่ยเขานะคะมีการ คิดมากด้วยนะคนเนี้ยนะคะอาจจะคิดมากด้วยว่าคุณเนี่ยไปมี เอ่อคนอื่นแล้วหรือยังนะคะในช่วงที่เขาอาจจะนิ่งๆไปนะคะแต่ว่าในช่วงที่นิ่งเนี่ยเขาคิดเขาฝันถึงคุณตลอดเขา plan ถึงอนาคตกับคุณตลอดนะคะ เขาอยากจะรู้ความต้องการของคุณเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องที่ผ่านมาที่อาจจะเคยแบบทำร้ายจิตใจกันเล็กๆน้อยๆใดๆก็ตามเนี่ย เขามองว่ามันเกิดขึ้นได้ อืม เขาก็เดาไว้แล้วว่าการมีความรักมีอะไรเงี้ย ก็มีแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เจ็บ เจ็บกันได้นะคะ แต่ใดๆก็ตามเนี่ย คุณยังเป็นคนที่เขาปรารถนาถึงอยู่เสมอ อาจจะมีการ manifest ถึง อาจจะมีการอธิษฐานถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในศาสนาไหนอะไรเงี้ย เขามีการ manifest ถึงคุณอะนะคะ เขาอยากให้มีพลังงานดีๆเนี่ยเปิดทางให้กับเขาแล้วก็คุณหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาต้องการคุณมาก เขาอยากจะให้ ถ้าเกิดว่าเขาเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาก็อยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้คุณกับเขาเนี่ยได้ ได้สมปรารถนากันนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจนะจากหน้าไพ่นะคะ แต่เขาก็กังวลว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า ใดๆก็ตามสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณรู้ก็คือ ชีวิตของเขาเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เขาได้เจอคุณแล้วนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อความจากเขานะคะถึงคุณ